ไก่น้อย
ไก่ผู้วะนี่
แม่น
ไก่อ่อนเนาะ ไก่อ่อน
ไก่ตัวละโลเด้
ต้มเห็นบ่ เม็ดหยังนี่นะ เม็ดสมุนไพร
ไปซีม ซีมว่ามันพอดีบ่
เอา นี่
จ้ะ พอดีปะ
นัวละ
เค็มนัวไม่อย่างเอาแล้วนะ
เรียบร้อย โอเคแล้ว เลิศ โตมันใหญ่เนาะ สบายดีเพื่อนๆ หมดทุกคน อีโบ Channel เด้อ มื้อนี้โบจะไปซื้อไก่มาต้มใส่กัญชา ซื้อปลาพี่น้องเอ้ย มาแวะซื้อปลา สั่งมึงดู
โอ้ 2 โล
2 โล 7 2 โล 7 ตัวบักใหญ่เนาะ 2 โล 7 สองโต มื้อหน้าสิมาแวะซื้อนำเด้อ เป็นเท่าใด
เป็นเท่าใดล่ะ
76,000 เอา ขอบใจเด้อ
เอาเงินทอนก่อน
เย้ ได้ปลา
ปลานิล
2 โล 7 ขีดเนาะ เดี๋ยวเอาไปปิ้งมื้อแลงซุมกันต่อ แล้วไปเบิ่งท่าเธอเบิ่งคลิปตอนกินนำกันตอนมื้อแลงเด้อ สิมีต้มไก่ใส่จุดจุดจุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เยี่ยมมาก เยี่ยม <laughs> อันนี้คือเงินทอน
ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ โดย
และตอนนี้โบก็ได้มาแวะซื้อไก่ลาด หรือว่าไก่บ้านแหละท่านผู้ชม ไก่ลาดเนาะ เอาไปต้มใส่ชากินแซ่บๆ หัวกากๆ กันรสคืนนี้
มีทั้งเป็ดทั้งห่านเนาะ เต็มเลย ไก่แม่บ่อันนี้นะ
ไก่ผู้
ไก่ผู้ว่ะ ไก่ผู้อันนี้นะ เออ ตัวผู้ก็ได้ ตัวแม่ก็ได้ แล้วแต่ตัวใดมันแซ่บหั้นน่ะ เออ โอ้ พุ้นนะ ไก่เพิ่นมาซื้อไก่เนาะ เอาไปต้มใส่จุดจุดจุด ท่านผู้ชมเอ้ย
มันเป็นไง มันออกไปนอกทางเหรอ โอ้ เห็นแล้วเหรอ
โอ้ แบ้แม่นี่งามเลย แบ้แม่เนาะอันนี้เนาะ โลเท่าไหร่เพิ่นขาย โล 45 บ่ อันนี้จักโลนี่ ไก่ลาดเด้อ ไก่บ้านแท้ๆ เด้อนี่นะ มาจากสวน
โลเอ็ดโลนึงเพราะว่าเข็มมัน
พอดีเลย
45เนาะโอเค
มา
ไม่เดี๋ยวเขาจะเอานะ
แบบนี้เขาสิถุงให้ไหม
เออใช่
เอาโซ่ได้ไหม เย้
นี่เด้อสัตว์ป่าเด้อสัตว์ป่า
สิ ไปต้มใส่จุดจุดจุด <laughs> นี่สมุนไพรเด้อนี่เด้อนี่นะจุดจุดจุดเลยนี่นะสิไปต้มใส่ไก่แซ่บๆนัวๆเลยจ้า
ไป
ไปแบบนี้นะ Let's go เอาอันนี้นะ โดย <laughs>
ตอนนี้พอดีแล้วล่ะ
เพิ่นเฮ็ดแห้งไว้เลยเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อแม่เสี่ยวเด้อ ขอบใจอ่ะ ไปแบบนี้นะ Let's go มื้อนี้สิต้มไก่เนาะมื้อนี้ ไก่บ้าน ต้มใส่จุดจุดจุด ต้มใส่อัน สมุนไพรเนาะ
แจ้งน้ำแล้วเจ๊
ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอโหสิกรรม
ได้แล้วซื้อผ้าจับมั้ย
จับได้ตัวน้อยเบาเลยเบา
ตัวละเท่าไหร่ตัวละโลกว่า
โลกับขีดหนึ่ง
เท่าไหร่ทั้งหมด
45
40,000นะ
45
45
โลละ45,000
แม่
ได้5,000 กีบ ไก่น้อย
ไก่ผู้วะนี่
แม่น
เอาเบิ่งคือตัวแม่
เลือดน้อยเดียวไก่ แม่น บักมันไปฮับแม่อยู่คาสิโนนะบัก
เอามันคอหอยมันวะ
บ่เลือด ได้ซำนี้บ่หลายไก่
เนาะ โอ้ตายละ
โอ้สิกรรมเด้อ
อันนี้แหละมันเลือดไก่เนาะไก่มันโตน้อยก็เลยว่าได้น้อยเลือดก็ได้สิต้มใส่น้ำกันนั่นแหละ
มันจะไม่ได้จมนะ
แม่ว่าจะเอารถไปสูบอยู่บนนั้น
ว่าเอาเครื่องเห็นที่
เอาน้ำใส่อีก
อันนั้นเครื่องเอาไปให้อีบักเลย มันสั่ง นี่อย่างก่อสร้างอันท่านถึงกับเงินให้จันกับเงินอย่างภาค
เอาไปให้ไปสวนละ
ฮะ
ก็ไปให้ไปนะ
สาวบัวบานสิลกขนไก่
<laughs> เอิ้นชื่อบัวแล้ว มึงก็เลยนะ
<laughs> เอิ้นซะเต็มชื่อเลยว่าติ
บ่เอานามสกุลก็ชื่อนำ
เอาสาวบัว เอานามสกุล คือบ่เอานามสกุลใส่นำว่าติ
เต็มยศดี
ให้มันเต็มยศไปเลยเนาะ
ละโบก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ โบก็ลืมถ่ายอันคลิปตอนที่ว่าอันหมู่โบอันเพิ่นต้มไก่ใส่ซาเนาะ ต้มใส่ไก่ใส่ซาว่าเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดหั้นนะ ลืมถ่ายให้เบิ่งท่านผู้ชมเอ้ย
อ้าย เบิ่งเอาอันนั้นก่อน เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้กินปิ้งปลา ปิ้งปลานิล แล้วกะต้มไก่ใส่อันหยัง ใส่ซาเนาะ ใส่สมุนไพร เห็นบ่ หอมๆ บัดนี้นะ แก้มเหล้าและมื้อแลงนี่นะ ผู้ใดต้ม อีแม่ต้มหวา เออ เดี๋ยวอีแม่เพิ่นต้มให้สู่กินเนาะ <laughs> แซ่บๆ โลดมื้อนี้นะ นี่ โอ้ ปลากะโตบักใหญ่พุ้นนะ ปลานิลเนาะ นะ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ขี้มันเนาะ เอาไปอันนั้นเนาะ ไปหมกกินเนาะ มันสิแซ่บเนาะ ขี้มันก็ได้ อันนี้ใส่ไหมวะเนี่ย ใส่ไก่ ไก่ใส่ โอ้ ดอกสมุนไพรพุ้นนะ เลิศขนาดเลย <laughs> หอมกุ้นๆ เลย <laughs> ใส่อีหยังบัวบาน
ใบมะขาม
ใส่ใบมะขามเนาะ เอ้ย เฮ็ด
ขาม
ลองซิมเบิ่งดูบัว
โอ้ ต้มกะดนละ
อย่ายิ้มเด้อ
ทำไม
<laughs> แต่แซ่บ แต่แซ่บ
ไก่พวกอะไร
แซ่บขนาดเด้อ บัดนี้ใส่น้ำปลาหวา ได้กลิ่นหอมของควันอันฟืนควันไฟเนาะ คักสุดพี่น้อง มื้อนี้สิหูดน้ำโกดโกดเบิ่ง สิหูดน้ำโกดโกดแซ่บๆ โลดเนาะ <laughs> อันนี้น้องสาวเพิ่นกะสิปิ้งอันนั้นเนาะ <laughs> หลานสาวเพิ่นสิปิ้งอันหยังก็ฮอทดอก แล้วกะหยังก็ฮอทดอก แล้วก็ลูกชิ้นเนาะ เอาแจ่วปิ้งจีนนั้นโฮยแซ่บเด้อหั่น อันสุกมาแล้วหั่นนะ แซ่บปานนั้นนะ เลิศ
น้ำปลา
อันนี้ละแม่นแจ่วตับเนาะบัวเนาะ แจ่วตับไก่เด้ออันนี้นะ
แจ่วใส่จาน
แจ่วตับไก่มันเป็นจั่งซี้เด้อ แต่หาก็เห็นนี่แหละ แจ่วตับไก่ก็ได้ ใส่น้ำอีหยัง ใส่น้ำแกงก่อนว่า อันนี้เอาน้ำแกงใส่ แจ่วตับไก่เนาะ เอากินกับอันต้มไก่ใส่ใบซา แซ่บๆ นัวๆ โลด หัวมืดมื้อมืดคืนโลดมื้อนี้นะ
เลือดแปลง
เนาะ แซ่บบ่ เออ กินเป็ดจังง่าย
เป็ดบ่หมดหลาย
ได้แล้วบ่เสี่ยว
ใส่น้ำก็ได้
ใส่น้ำให้มันจั่วๆ เนาะ
ผงหม้อมากัน
ใส่ไว้นี่ก่อน
ชิมดูบ่ว่ามันพอดีบ่
ใส่ โอ้ หอมเนาะ หอมขนาดเลย
มึงอย่าหัวเด้อ นอนอยู่ก็ลุกขึ้นมาหัวอีกเด้อ
ใส่เบิ่ง ลองซีมเบิ่งดูสิเป็นจั่งใด อาบน้ำแล้วสระผมเรียบร้อยนะ กะแซ่บขนาด ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ ไก่อ่อนเนาะ ไก่อ่อน
ไก่ตัวละโลเด้
ต้มเห็นบ่ เม็ดหยังนี่นะ เม็ดสมุนไพร
ไปซีม ซีมว่ามันพอดีบ่
เอา นี่
จ้ะ พอดีปะ
นัวละ
เค็มนัวไม่อย่างเอาแล้วนะ
เรียบร้อย โอเคแล้ว เลิศ มาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชมนี่ บ่ได้เน้นตอนเด้อ เน้นน้ำอย่างเดียว <laughs> เน้นน้ำอย่างเดียวเด้อ ต้มไก่บ้านนี่นะ ต้มใส่ใบมะขามพร้อม นี่ แล้วก็สมุนไพรนี่เห็นบ่ เป็นเม็ดฟูอยู่หั่นนะ เห็นบ่ แซ่บสุดใจ หอมหอมท่านผู้ชมเอ้ย นี่หยัง เออ ยำจีนเพิ่น
บ่มีจีน บ่เผ็ดหน่อยบ่เลย แม่นบ่เจ้า
มีหยังพออันนี้
ปิ้งหนังแบ้
เออ ปิ้งหนังแบ้
เขา
หนังแบ้เหลือวานนี้เนาะ อีแม่ก็งมน้ำปลาอยู่นี่แหละ บ่เซาบ่แล้วบ่เซาอยู่นี่แหละเนาะ
แม่น อันโตใหญ่เด้ ใส่เส้น
โตมันใหญ่เนาะ โตใหญ่ เฮาก็ซื้อโตใหญ่ๆ พุ้นแหละเนาะ
แม่น เพราะว่ามันมีซี้นหลาย
มันจังอิ่ม นี่
ฮ้อนมือบ่แม่ เออ มันบ่ฮ้อน ไปยกไปซั่น
ตอนบ่สำคัญเด้อ สำคัญอยู่ที่น้ำ แม่นบ่
จ้า
ไปลูกหลายเทื่อ
เออ
ก็แม่น
ไป
เอาบ่วงแล้ววะ
ค่อยละ
โอ้ อันนี้เนาะ อันนี้อันนั้นหนังแบ้เนาะพ่อเนาะ
หนังแบ้
แซ่บๆ มาเด้อ มากินข้าวสามัคคีนำกันเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย มา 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 แซ่บๆ นำกัน บ้านนอกบ้านนาเป็นจังซี่แหละ นี่นะ ต้มไก่ใส่สมุนไพรกะมี
เอามีทูมีทู
เน้นน้ำต้มไก่ก็ได้ พี้ เต็มหม้อสะบัวบานเพิ่นอยู่พี้ <laughs> เอานามสกุลใส่นำซะหวา
เออ เต็มชื่อเต็มเสียง
<laughs> ถ้าเต็มชื่อปานนี้ก็เอานามสกุลใส่นำเลยติเพิ่นว่า
กินรสแม่เจ้า
<laughs> มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ สูดน้ำโกดโกด หูดน้ำโกดโกดเนาะ สูดน้ำโกดโกด โหดน้ำโกดโกด จื่อบ่ได้ละ
เอาสะดวก
แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอดเลย สำหรับคลิปนี้ โบก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เด้อ คันมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี โบฮักเพื่อนๆหมดทุกคนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย